สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel กับรายการเล่าหลังเกมนะครับ ไม่ใช่แบบสุราหรือว่าอะไรนะ แต่เป็นเล่าแบบสระเอ ลอลิง ไม้เอก แล้วก็สระอา นะครับผมเล่าหลังเกมหรืออีกชื่ออีกชื่อหนึ่งถ้าเรียกไม่เป็นทางการเรียกว่าโม้หลังเกมนั่นเองครับชื่อเป็นทางการจะเรียกว่าเล่าหลังเกม เล่าหลังเกมครับ วันนี้ก็มาเล่าถึงเกมที่ผมดูไปเกือบเกือบ เก้าสิบนาทีเขาเรียกว่าเกือบจะง่วงเกือบจะหลับกันหลายต่อหลายรอบแล้ว บางที เข้ามาดูไม่ทันบ้างเป็นบางจังหวะบางช่วง แต่โดยรวมแล้วถือว่าพอเห็นภาพรวมของเกมนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันครับ กับ คู่นี้เลยครับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า รอบ แปดทีมสุดท้ายนะครับผมเป็นคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็ปรากฏว่าเปแอสเชชนะบาเยิร์นไป สองศูนย์ นะครับผมมาดู line up มาสักนิดนึงครับ line up ของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าถิ่น ไม่ใช่เจ้าถิ่นขออภัย สนามกลางไม่ใช่สนามกลาง เล่นที่ Mercedes-Benz นะครับ อ่าสเตเดียมนะครับในเมืองแอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ไม่ใช่สนามของเปแอสเชหรือสนามของบาเยิร์นนะ บอกไว้ก่อนเป็นสนามกลางนะครับ เปแอสเชมันระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มีจารุจิดอนนารุม่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมกองหลังสี่คนใช้อาชามาคิมี่นะครับ อ่ามาควินยอสนะครับ แล้วก็วิลเลียนปาโชนะครับ แล้วก็นูโน่เมนเดสนะครับผม หรือถ้าเรียกเป็นโปรตุเกสเลยจะเรียกนูโน่เมนส์นะครับผม แล้วก็ตรงกลางครับมีวิตินยานะครับอดีตเตะของวูฟนะครับ อยู่วูฟแทบจะไม่แจ้งเกิดอยู่เปเชแจ้งเกิดกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีเจ้าเนเวสนะครับ เพื่อนร่วมชาติของเดียโก้โชต้านะรวมถึงวิตินยา นะครับผม แล้วก็นูโน่เมนเดส แล้ววันก่อนมีเอ่อเปโดเนโตใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็เจ้ากันเซโล ใช่ไหมครับโอ้โหเขาเรียกว่า เห็นสภาพนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ารับแทบไม่ได้กันหลายคนเลย เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมชาติเป็นคนโปรตุเกสด้วยกัน ใช่รวมถึงนักเตะโปรตุเกสอีกหลายต่อหลายคนด้วยกัน นะครับผม ซึ่งชื่อมันจะแนวแนวเดียวกันหมดถึงคริสเตียโนโรนัลโดด้วยแต่คริสเตียโนโรนัลโดจะไม่ไปงานศพของทางเดียโก้โชตานะครับกลัวถูกดึงความสนใจมาที่คริสเตียโนโรนัลโดทำให้แบบงานเขาอาจจะก่อยได้ หรืออาจจะไม่ได้ถูกโฟกัสไปที่งานศพ เท่าไหร่โฟกัสที่คริสเตียโนโรนัลโดเป็นหลักเลยว่างั้นเถอะ โดเลยตัดสินใจแล้วผมไม่ไปดีกว่าอย่างนั้น นะครับ กลัวถูกดึงความสนใจไงจากนักข่าว นะครับผม แล้วก็มีฟาเบนรุยนะครับเจ้าในเวสคู่กับฟาเบนรุยนะครับแล้วก็หน้าสามคนครับใช้แบดเล่บาโคล่า นะครับเดซิเร่ดูเอแล้วก็กวิชักวาสเคเลีย นะครับ ใช่ใช่ ส่วนทางฝั่งของไบเยิร์นมิวนิกนะครับเสือใต้นะครับเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมเจอกับแชมป์ยุโรปทีมล่าสุดอย่างเปแอสเชนะครับจัดมามีใครบ้างมาดูกันเลยครับ เออลืมบอกไปกุนซือของทางเปแอสเชเป็นหลุยส์เอลิเก้ ของไบเยิร์นเป็นแวงซองกองบานีนะครับอดีตนักเตะของแมนซิตี้ นะครับ จัดมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีมานูเอล นอยเออร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับ กองหลังสี่คนใช้โจซิฟสตานิซิช นะครับ โจนาธานตาสองคนนี้เคยเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นทั้งคู่นะครับทั้งสตานิซิชแล้วก็โจนาธานตา แล้วก็ดายุอุปาเมกาโนอดีตเด็กไลป์ซิก นะครับคอนราดไลเมอร์ก็อดีตเด็กไลป์ซิก ใช่เคยเป็นนักเตะของไลป์ซิกทั้งคู่ทั้งอุปาเมกาโนแล้วก็คอนราดไลเมอร์นะครับโอ้โหเขาเรียกว่าคู่ไลป์ซิกกับคู่เลเวอร์คูเซ่นเลยทีเดียว นะครับตรง กลางครับมีอเล็กซานเดอร์ปาโบลวิชโจโชกิมมิกนะครับผม อ่าแล้วก็สามตัวรุกนะครับสนับสนุนกองหน้านะครับมีคิงส์ลีย์โคมันนะครับเจอทีมเก่าด้วยครับเพราะว่าเคยเป็นอดีตนักเตะ เขาเรียกกันเป็นนักเตะของเปแอสเชมาก่อน เป็นอดีตนักเตะของเปแอสเชเคยเป็นนักเตะของเปแอสเชมาก่อนสำหรับคิงส์ลีย์โคมันนะครับ หรือไม่ใช่เรียกโคมองก็ได้ ถ้าฝรั่งเศสเรียกโคมองใช่ไหมแล้วก็ จามามูเซล่านะครับแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่หน้าเป้าครับใช้แฮร์รี่เคนครับผม นะครับสี่ สอง สาม หนึ่งนะครับ ก็มาดูรายละเอียดของเกมกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ช่วงครึ่งแรกครึ่งหลังนี้จะมีความแตกต่างกันอยู่ นะครับ ใบเหลืองนี่ครึ่งแรกไม่มีเลยนะครึ่งหลังนี่แจกว่อนเลยเหลืองกับแดงโอ้โหอื้อตาเอาครึ่งแรกก่อนละกันนะครับ ครึ่งแรกก่อน ก็ตอนนี้ผมมาดูช่วงแรกอ่ะเบเชเหมือนมีจังหวะบุกครั้งหนึ่งใช่ไหม ยิงไปทีหนึ่งแล้วไม่แต่ว่าไม่ไม่ตรงกรอบ แล้วหลังจากนั้นมานี่บาเยิร์นนี่บุกรัวๆเลย และมีจังหวะนึงนี่โหม่งเข้าไปได้ด้วยแต่กรรมการไม่ให้เพราะว่าล้ำหน้าชัดเจน โอ้โหล้ำเป็นแถวเลยแดงอยู่ข้างหน้าน้ำเงินอยู่ข้างหลังซ้อนกันเลยนะครับคือพูดง่ายๆว่าล้ำหลายคนกันเลยทีเดียวสำหรับนักเตะบาเยิร์นมิวนิกนะครับโอ้โหทำให้ไดโยอุบาเมกาโน่ครับ โหม่งโอ้โหเขาเรียกว่ายิงอย่างดีทำประตูอย่างดีเลยดีใจไปแล้วด้วยสุดท้าย ไลแมนยกธงล้ำหน้านะครับผมดีใจเก้อกันไปนะครับไม่ได้ประตูนะครับสำหรับบาเยิร์นนะครับ ใช่ใช่ แล้วก็มีจังหวะที่อะไรนะฟาเบียนลุยยิงออกเองโอ้โหเขาส่งมาอย่างดีครับแล้วยิงนกไปเลยครับฟาเบียนลุยโอ้ไม่ไหว นะครับผม ใช่ใช่ ฟาเบียนลุย แล้วมีช็อตหนึ่งในครึ่งแรกอ่ะของทางเปแอสเชอ่ะ คือเลี้ยงกันมาสวยมากขออนุญาตนะครับ อ่าต้องต้องอาจจะต้องวาดภาพวาดรูปมาสักนิดนึง นะครับเพราะว่า ถ้าใช้นิ้วใช้มือนี่อาจจะนึกไม่ออกกันเลยทีเดียว นะครับผมว่าจะทำกันยังไงใช่ไหม โอเค คือเหมือนมีนักเตะอยู่สามคนอะไรเงี้ย ใช่ไหม ทำชิ่งกัน เนี่ยทำชิ่งกัน แล้วแบบ เหมือนกำลังลำเลียงบอลอ่า มาทางนี้อันนี้มายิงประตูฝั่งอ่าบาเยิร์นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าทำชิ่งทำชิ่งกันไปมาใช่ไหมแล้วอยู่ดีคนเนี้ย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะจ่ายไปข้างหน้า มันนั้น มันนั้นจ่ายลงมาอย่างเงี้ยแล้วให้คนเนี้ยมาเอาบอล ใช่ ใช่เนี่ยครับ <laughs> เอาบอลแล้วก็ขึ้นไปข้างหน้า ดูไปดูช็อตครึ่งแรกได้ว่าเขา เอ่อจะเล่นแบบนี้คือตอนแรกผมอึ้งเลยไม่คิดว่าเฮ้ยจ่ายแบบนี้เลยวะอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้แหละครูแบบสุดยอดมาก นะครับนี่คือจังหวะอีกช็อตหนึ่งที่สำคัญของครึ่งแรกแต่สุดท้ายจังหวะนั้น ไม่เป็นประตูนะครับแต่ว่าทำชิ่งกันแบบเหมือนมีไอเดียมีจินตนาการที่แบบล้ำมาก ไม่คิดไม่คิดว่าจะเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ผมเองขนาดผมดูผมยังนึกไม่ถึง นะครับโอ้โหแต่สุดท้ายจะรอดจะรอดครึ่งแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังดูก่อยๆอยู่แต่ว่า บาเยิร์นนี่มีจังหวะบุกได้น้ำได้เนยเยอะเหมือนกันแต่จะรอดจะรอดฝันร้ายก็มาจบที่ช่วงท้ายครึ่งแรกครับที่ จานลูจิดานารุม่าแล้วก็อดีตเอ่อแล้วก็นักเตะของเปแอสเชอีกคนนึงแล้วก็จามามูเซล่าใช่ไหมของบาเยิร์นใช่ไหมบาเยิร์นหนึ่งเปแอสเชสองคนใช่ไหม แต่ว่าเหมือนแบบจะดอนรูม่าเขาไปแบบช่วงจังหวะนั้นคือจะรับบอลน่ะกลายเป็นว่าเหมือนอาจจะไปทำให้แบบ จังหวะแย่งกันแล้วกลายเป็นมูเซล่าไป โดนไงแล้วแบบเจ็บเลยอะไรเงี้ยนะครับผม โอ้โหเป็น เขาเรียกว่าอยู่ดีแบบต้องเปลี่ยนเกมภายในครึ่งหลังเลยเพราะว่ามูเซล่าเล่นได้แค่สี่สิบห้านาทีแล้วก็ ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับเพราะได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ ใช่ใช่คนพากย์เป็นใครนะโมโนแม็กอ๋อ เจ๊ดำเหรอจริงเหรอเขาบอกเจ๊ดำพากย์สุประชัยหนุมาต ก็คือเจ๊ดำนั่นเองนะครับคือไม่น่าเชื่อว่าเจ๊ดำจะพากย์แบบเสียงแบบผู้ชายมากไม่ไม่ออกแป๋วไม่อะไรเลยเสียงแบบ เนียนกริบเลยนะครับ คู่กับเจดคึงลูกหนัง อ๋อนี่เข้าไปด้วยนะฮะด้วยนะฮะ <laughs> นะฮะหลายรอบเหมือนกัน <laughs> ใช่ใช่ของเจดครึ่งลูกหนังไม่ใช่ย้อนกลับไปฟังหรือกอกลับไปฟังใหม่ก็ได้ถ้าถ้ามันเกิดมีเทปให้ดูหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ แต่เจ๊ดำนี่พากย์แบบเนียนกริบเลยนะคือจับไม่ได้ว่าเป็นเจ๊ดำเลยแต่ว่าเราได้ยินสุประชัยสุประชัยเราก็ลังหอนแปลกๆว่าเจ๊ดำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเจดอะเจดจดาคือลูกหนังอะอันนั้นอะใช่เสียงเขาชัดเขารู้เลยว่าเป็น เออคือรู้ว่าเป็นเจษฎาแน่นอนเจดลูกหนัง โยโยโย่ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละคนนั้นแหละ <coughs> นะครับส่วนเจ๊ดำก็เจ๊ดำ Official ใช่ไหมอืม นี่ผมโฆษณาให้เขาสองคนเลยเขาไม่เคยค้นหาผมเลย ใช่ช่อง Toze Channel นะครับ ดูกันได้มีรายการหลากหลายแนวมีทั้งพาไปกินเอาของกินมา กินให้ดูหรือว่าไปช้อปปิ้งไปพิพิธภัณฑ์หรือว่าวิเคราะห์บอลหรือพูดเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลมีเขาเรียกว่าวาไรตี้จริงช่องผมเพราะว่าเขาเรียกว่าใช้ชื่อว่า Channel ไง ใช่ไหมครับไม่ได้ระบุว่าเป็น แนวไหนชัดเจนเขาเรียกว่ามีแบบเหมือนกับเอาทุกๆแนวมาไว้ในช่องเดียวกันไว้ที่นี่ที่เดียว นะครับนี่แหละครับตัว Channel ก็จบครึ่งแรกไปนะครับ ก็เสมอกันศูนย์ศูนย์นะยิงกันไม่ได้ใบเหลืองก็ไม่มีด้วย <laughs> นะครับจืดพอสมควรเลย ใช่ใช่ก็จังหวะนั้นแหละใกล้เคียงสุดแล้วเพราะบาเยิร์นยิงเข้าไปแล้วแต่ว่ากรรมการไม่ให้เพราะว่าล้ำหน้า ล้ำจริงๆเพราะว่าอ่ามันเหมือนกับ กองทัพสีแดงอยู่หน้ากองทัพสีน้ำเงินแบบประมาณแบบแทบเป็นแผงเลยอ่ะ สี่คนกับห้าคนห้าคนกับสี่คนอะไรเงี้ยคือแบบเยอะหรือแบบดูสีชัดเจนมากล้ำเพียบเลย นะครับโอ้โห นะแล้วก็ครึ่งหลังนะครับ มี เอ่อจังหวะที่ยิงได้สองประตูใช่ไหมแล้วไบเยิร์นยิงเข้าไปทีหนึ่งแล้วก็มีใบแดงอีกสองใบเป็นของฝั่งเปแอสเชอ่ะโอเค คืองี้ อาจจะไม่ได้ดูแบบประติดประต่อมากนะครับแต่ว่าจังหวะที่เปแอสเชยิงเข้าต้องยอมรับว่าสวยจริง ใช่ใช่แล้วมีช็อตหนึ่งที่มานูเอล นอยเออร์จ่ายพลาดใช่ไหม ให้ผู้เล่นเปแอสเชเปแอสเชสวนมาเกือบยิงเข้าสรุปเดมเบ อุสมันเดมเบเล่ยิงออกไปนิดเดียวเกือบเข้า โห ใช่ใช่ นักเตะเจ็บเหรอโอ้ใช่ก็หลายคนอยู่ แล้วฝั่งบาเยิร์นรู้สึกจะเจ็บมากกว่าทางฝั่งเปแอสเชนะ ยังไงก็ตามข่าวมาด้วยแล้วกันแต่บอกเห็นบอกว่าจอร์มุสเตล่าจะเจ็บและเล่นไม่ได้อีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนั่นหมายถึงว่าอาจจะปิดเทอมยาวครับไปทีปีหน้าเลย ปิดเทอมยาวคือ ยาวประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก็เริ่มยาวแล้วนะเพราะว่านักเตะกันไปหลายนัดแล้วนะ โอ้โห นะครับ แล้วก็จนรถจนรถก็มีประตูจะได้ครับที่เจ็ดสิบแปดเป็นเอ่อเดซิเล่ดูเอนะครับผมยิงเข้าไปอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เจ้าเนเวสเป็นคนจ่ายนะครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ยิงสวย มาเนเนเออร์นี่แบบ ผลพุ่งไปเซฟไม่ทันอ่ะ มองด้วยสายตาไว้ง่ายโอ้โหนั้น นะครับเรียบร้อย เปเช่นำบาเยิร์นหนึ่งศูนย์ครับ แล้วช่วงท้ายเกม ก็มีใบแดงก่อนแล้วจากวิลเลนปาโช ไป เอ่อไปเสียบสกัดห้าสิบห้าสิบจากนักเตะบาเยิร์นผมจำไม่ได้ว่าใครเรื่องโกเลสกาเปล่า <laughs> ไม่ได้ใช่แต่แต่ว่า เข้าจริงเข้าจริงกันวันนั้น แล้วก็แดงไดเรกด้วยไม่ไม่เคยได้เหลืองมาก่อนมาถึงก็แดงไดเรกเลยนะครับ โดนไปแล้วหนึ่งครับวิลเลนปาโช นะครับแล้วก็เอ่อลูลูก้าเอร์นันเดสหรือผมจะเรียกว่าลูคัสเอร์นันเดส ลูคัสเฮอร์นันเดสใช่ไหมคือเขียนลูคัส L U C A S แต่ภาษาฝรั่งเศสคนฝรั่งเศสจะเรียกลูคัสว่าลูกาลูกา ลูก้าแอกนองเดสลูก้าแอนนันเดสอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าไม่ใช่ลูคัสนะแต่ถ้าว่าเกิดเป็นภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันชาติอื่นจะอ่านว่าลูคัสไปเลยใช่ไหมแต่ฝรั่งเศสเรียกเขียนลูคัสแต่อ่านว่าลูก้านะครับลูกะลูกะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ ไปสอกอ่ะคืออย่างเงี้ย เราเราเห็นเหมือนแบบจริงๆมันไม่ได้ตั้งใจจากแบบหมั่นไส้แบบกระทุ้งอะไรขนาดนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือ เออ ราฟาเอลเกเรโรโดน <laughs> ใช่อันนี้โดนจริง แล้วก็เจอทีมเก่าก็เรียบร้อยครับ เอาไม่อยู่ครับชนะทีมเก่าได้แต่ว่าตัวเองโดนใบแดงครับลูก้าแอกนองเดสนะครับผม เป็นพี่น้องกับทีโอเฮนันเดสที่อยู่มิลานย้ายทีมเรียกว่า <laughs> ทีโอเฮนันเดสนะครับใช่ใช่ กลายเป็นว่าเปเชเหลือเก้าคนสิบคนก็แย่แล้วเหลือเก้าคนเนี่ยมันศอกเนี่ยเนี่ย เนี่ยใช่ไหมครับ แล้วก็มีช็อตหนึ่งที่ อ่าโยนเข้ามาแล้วให้ได้เคนโหม่งด้วยนะแต่จังหวะนั้นล้ำหน้าอีกแล้วแต่ล้ำหน้าน้อยกว่าจังหวะแรกที่อุปาเมกาโนยิงเข้าไป คือมันสองคน อืมแล้วเฮลิเคนดันล้ำพอดีด้วยเป็นหนึ่งในสองคนที่ล้ำแล้วโหม่งเข้าไปโหม่งอย่างสวยเลยครับ ดอนนารุม่าเซฟไม่ได้แล้วแต่ก็ล้ำ ไม่ตอนดอนนารุม่านั่นน่ะผมเชื่อว่าเขาไม่ตั้งใจเพราะว่าสังเกตได้ว่าตอนที่มูเซล่าเจ็บอะเขายังทำท่านี้อยู่เลยคือประมาณว่าเหมือนแบบ ไม่คิดว่าถึงขั้นเจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยแค่ไปรับบอลปกติเออแต่ไม่คิดว่าจะทำให้ถึงขั้นแบบ ชิงจังหวะกันจังหวะนั้นทำให้ จามามูเซล่าเจ็บไม่แน่ครับอาจจะยังมีผลเพราะว่าอายุยังน้อยไงยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองกระดูกยังอ่อนอยู่เจ็บง่าย ขนาดนั้นเลยเหรอ โหมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเนี่ยก็ได้ไม่ได้แบบว่า จะอ่อนขนาดนั้น นะครับ เรียบร้อยทำให้เปเชยังนำบาเยิร์นอยู่ หนึ่งศูนย์ คือบาเยิร์นมิวนิกยิงเข้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้แทนที่จะเสมอหนึ่งหนึ่งกลายเป็นโดน หนึ่งศูนย์ เหมือนเดิม และเปเชเหลือเก้าคนแล้ว นะครับซึ่งผมไม่ชัวร์ว่าจังหวะที่เอ แฮร์รี่เคน โหม่งเข้าไปนั่นน่ะ กับลูคัสเอนนองเดส อ่าโดนใบแดงอ่ะ ใครมาก่อนแต่ก็ถือว่าแต่ถือว่าเปเช่หรือพวกเราน้อยกว่าบาเยิร์นมิวนิกแน่นอนแล้ว แต่ว่านำอยู่ หนึ่งศูนย์ แค่นั้นเองยังไงก็ลองกลับไปดูกันอีกทีแล้วกันนะครับขออภัยด้วยนะครับ แต่แต่จังหวะไล่เลี่ยกันมากๆคือคือถ้าเราเกิดรู้สึกว่าจะหม่งเข้าไปก่อนใช่ไหมแล้วก็เหลือสิบเอ้ยแล้วก็เหลือเก้าใช่ไหมเออแต่เหลือสิบไปแล้วแหละสำหรับเปเช่จังหวะนั้น นะครับ ใช่ใช่จนแล้วจนรอดครับ ก็โดนอีกหนึ่งลูกจนได้ทั้งที่เปเชเหลือเก้าคนครับเป็นอุสมานเดมเบเล่ นะครับผมยิงเข้าไปนาทีที่เก้าสิบบวกหก นะครับก็คือช่วงทดเจ็บนาทีท้ายๆเลย นะครับยิงเสร็จนี่หลุยส์เอริเก้ชัวร์เลยเพราะว่ามีช็อตที่แบบ ตัดสินว่าจะโดนใบแดงใช่ไหมหรือเอริเก้แทบของขึ้นแทบจะด่ากรรมการอยู่แล้วลุกแบบเดินขึ้นมาแบบปีเกือบจะก็ไปหากรรมการจะด่ากรรมการอยู่แล้ว นะครับเนี่ยแล้วเหลือ เก้าคนใช่ไหมเปเชแต่ได้สองศูนย์จากอุสมานเดมเบเล่แล้ว พอยิงเข้ายิงเข้าทำท่าแบบเหมือนแบบเล่นเกมอะไรเงี้ยทำท่าเหมือนดิโอโก้โชต้าไม่ได้ล้อเลียนนะครับแต่หมายถึงว่าคงจะแบบเป็นการรำลึกเพราะขนาดคียานเอ็มบัปเป้ที่ อยู่เรอัลมาดริดและยิงนำมาบุญสามหนึ่งอ่ะก็ยังทำท่านี้เลยและมียกมือไหว้ด้วย เนี่ยคือคียานเอ็มบัปเป้กับอุสมานเดมเบเล่ใช่ไหมเขาเรียกว่า อ่า ทำ เขาเรียกว่าทำให้ระลึกถึง ดิโอโก้โชต้านะครับ นั่นเอง และช่วงท้ายเกมหนักกว่านั้นครับ ที่อ่านูโน่เมนเดสหรือใครของเปเชเนี่ยคือเตะสูงอ่ะขอไปนะครับอย่างเงี้ยสูงอ่ะแล้วแบบไปไปโดนหน้าอยู่แล้วอ่ะ ของทางอ่า โทมัสบุลเลอร์ แต่ว่าแอนโทนีเทเลอร์ ไปเช็ค วี อาร์ อีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ตอนแรกคือตัดสินแยกจุดโทษแล้วนะและแฮร์รี่เคนถือลูกบอลเตรียมจะยิงจุดโทษแล้ว แต่ถึงเวลาแอนโทนีเทเลอร์ไปดูอีกทีปรากฏว่า ไม่ให้ไม่ให้ ไม่เป็นจุดโทษนะครับก็เลยทำให้บาเยิร์นมิวนิกไม่ได้จุดโทษแฮร์รี่เคนเลยอดยิงนะครับผมจบเกม ไปเลยครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่กี่ทีก็จบเกมเลยปรากฏว่าบาเยิร์นมิวนิก ยิงไม่ได้นะครับแพ้เปแอสเชไป ศูนย์สอง นะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะบาเยิร์นมิวนิกสองประตูต่อศูนย์จากเดซิเรดูเอ ชื่อแปลว่าประมาณว่าสองหรือไอ้สองน้องสองอะไรอย่างเงี้ย หรือพี่หรือถ้าแก่ๆหน่อยแล้วพี่สอง ดูเอก็เหมือนดูโออะไรเงี้ยสอง ยิงหนึ่งศูนย์แล้วก็ อุสมานเดมเบเล่จ่ายด้วยต้องชมอัชรัฟฮาคิมี อัชรัฟฮาคิมีจ่ายให้นะครับอย่างดีเลยเสร็จก็ไปกอดกันเลยทั้งที่เป็นอดีตคู่ปรับกัน เพราะว่าฮาคิมีเคยอยู่เรอัลมาดริดแล้วก็ อุสมานเดมเบเล่เคยอยู่บาร์ซ่า แต่ตอนนี้มาอยู่เปแอสเชด้วยกัน นะครับผม เรียบร้อยนะครับก็เปแอสเชก็ชนะบาเยิร์นมิวนิกไป สองศูนย์ ครับ เลขเหมือนเดียโก้โชต้าเลย นะครับผมยังไงก็ อาร์ ไอ พี นะครับ Rest in Peace นะครับขอไปสู่สุคติก็เสียใจครับ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวผมว่าทั้งโลก เพราะอย่างที่บอกแล้วเป็นคนที่ นิสัยดี ไม่มีข่าวเสียหายหาย เลยไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามกับเมียหรือกับลูกหรือกับเพื่อน กับแฟนบอลกับโค้ชกับเพื่อนนักเตะเพื่อนร่วมทีมไม่มีเลยข่าวเสียหายข่าวเสียหายไม่มีเลย เป็นคนที่วางตัวดีมากๆตั้งแต่ที่อายุเพียงแค่ยี่สิบแปดยังไม่ยี่สิบเก้าถ้าคือถ้าถึงธันวาปลายปีนี้จะอายุยี่สิบเก้า พอปีหน้าสามสิบพอดีแต่ไม่ถึงนะครับน่าเสียดายมากๆใช่เสียดายคนดีๆแบบนี้ นะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมโปรตุเกสก็รักไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่วูล์ฟแฮมป์ตันที่เคยอยู่ หรือตอนเด็กๆอาจจะอยู่ปอร์โต้อะไรอย่างเงี้ย แต่อาจจะรวมถึงทีมชาติโปรตุเกสด้วยนะแต่โปรตุเกสหลายๆคนเสียใจและเสียดายมากๆที่ไม่มีเขาในวันนี้นะครับและรวมไปถึงน้องชายด้วยที่ เสียชีวิต ที่ประเทศสเปนด้วยกันนะครับที่ซาโมล่าอะไรนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ซ้ำเติมอะไรนะครับแต่เรื่องของเรื่องคือ บางทีเราก็ประมาทไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหม อยู่ดีๆก็มีข่าวมาว่าดิโอโก้โชต้าเสีย ก็เสียจริงๆเสียชีวิตจริงๆนะครับเห็นไหมมันคาดไม่ถึงจริงๆนะครับก็นั่นแหละนักเตะโปรตุเกสหลายๆคนรวมถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันใช่ไหม ขนาดแบบแยกย้ายไปนานแล้วยังมา เฟอร์กิลฟันได อะไรอย่างเงี้ยก็มามาหมดเลยอันเนสล็อตนะครับโค้ชก็มานะครับโอ้ยสนุกมากๆเมื่อคืนก็เป็นเกมที่บอกได้เลยว่าทำให้เกือบลืมหายใจเพราะว่านักเตะของทั้งสองทีมอ่ะเปเช่กับบาเยิร์นอ่ะเขาเรียกว่าผัดกันลุกผัดกันรับตลอดแต่ช่วงแรกๆที่ผมดูอ่ะมันบาเยิร์นบุกเยอะกว่าเปเช่เปเช่แทบไม่มีจังหวะยิงเลยจริงๆนะครับคือถ้าไม่นับจังหวะแรกที่ยิงภายในช่วงสี่นาทีที่ผมอาจจะเปิดไม่ทันเนี่ย ก็แทบไม่มีจังหวะยิงเลยคือเหมือนบาเยิร์นบุกอยู่ข้างเดียวแต่สุดท้ายยิงไม่เข้ายิงเข้าไปแล้วกรรมการก็ไม่ให้ น่าเสียดายมากๆนะครับสำหรับบาเยิร์นก็ตกรอบไปที่เรียบร้อยนะครับเจอแบบเจอกับ เปเชโดนเปเชยิงเข้าไปสองลูกนะครับแล้วเรอัลมาดริดดอร์ทมุนด์จูดกับโจ๊บโจ๊บไม่มาตามนัดนะครับโจ๊บไม่ได้ลง นะครับผมจูดเล่นอยู่คนเดียวเลยนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์ก็แพ้เรอัลมาดริดไป สองสาม ครับทำให้เกม ที่จะเจอกันในรอบหน้ารอบน็อกเอาท์รอบ semi-final นะครับตัดเชือกสี่ทีมสุดท้ายเป็นไงก็ระหว่างเปแอสเชกับเรอัลมาดริดเคียนเอ็มบัปเป้เจอทีมเก่านะครับสนุกแน่ นะครับผมยังไงก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้กับฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์ครับสองพันยี่สิบห้าจัดที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการเล่าหลังเกมนะครับ สระเอลอลิงไม่เอกสระอานะครับผมเล่าหลังเกมหรืออีกชื่อหนึ่งถ้าเล่นแบบเล่นๆสำคัญเรียกว่าโม้หลังเกม นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เล่าหลังเกม